สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพู ศรีมังมาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง แปด เลขที่ หนึ่ง คลิปวิดีโอในวันนี้นำเสนอรายวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ครูผู้สอนคุณครูพงศธรทองโคตรค่ะ การปฏิวัติการปกครองรัสเซีย เป็นการปฏิวัติหนึ่งในห้าครั้งสำคัญของโลก มีอะไรบ้างนั้นก็คือ หนึ่ง การปฏิวัติการปกครองของอังกฤษ การปฏิวัติการปกครองของสหรัฐอเมริกา การปฏิวัติการปกครองของฝรั่งเศส การปฏิวัติการปกครองของรัสเซียที่เรากำลังจะพูดถึง และการปฏิวัติการปกครองของประเทศจีน การปกครองของรัสเซียในอดีตเป็นการปกครองด้วยระบบกษัตริย์โดยราชวงศ์โรมานอฟเป็นราชวงศ์สุดท้าย การปฏิวัติรัสเซียมีสองระยะด้วยกันนั่นก็คือ ระยะที่หนึ่ง สิ้นสุดการปกครองระบอบกษัตริย์ ระยะที่สองคือการเกิดสหภาพโซเวียต ทั้งสองระยะนี้ห่างกันแค่แปดเดือนเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าสั้นมากๆ การปฏิวัติระยะที่หนึ่งเกิดขึ้นโดยพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งราชวงศ์โรมานอฟ เกิดการปฏิวัติขึ้นที่นครเปโตรกราดคือเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในปัจจุบัน ก่อนหน้าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง จักรวรรดิรัสเซียเคยเป็นมหาอำนาจชั้นนำชาติหนึ่งของโลก แต่พอมายุคของซาร์นิโคลัสก็เกิดการล่มสลายทางเศรษฐกิจและทหาร จึงต้องทำการสละราชสมบัติเนื่องจากไม่สามารถควบคุมการปฏิวัติได้ สาเหตุการปฏิวัติระยะที่หนึ่ง รัสเซียได้เข้ารบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่เกิดการพ่ายแพ้ พาทหารไปตายถึง สามล้านสามแสนคน ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร ถ่าน เชื้อเพลิง เพราะไม่มีแรงงานผลิต ชาวรัสเซียได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก เศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้ประชาชนชาวรัสเซียไม่พอใจกับการบริหารประเทศ ประชาชนจึงชุมนุมเดินขบวนประท้วง และเกิดการจลาจล ซาร์นิโคลัสไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ จึงถูกทำให้สละราชสมบัติ เมื่อทำการปฏิวัติได้สำเร็จ ระบอบการปกครองแบบกษัตริย์หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็สิ้นสุดลง มีรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลเฉพาะเข้ามาควบคุมอำนาจในการบริหารแทน การปฏิวัติระยะที่สอง รัฐบาลเฉพาะแทนที่จะมาฟื้นฟูประเทศให้ประชาชนอยู่ดีกินดี แต่กลับทำสงครามต่อ ราคาสินค้าก็เพิ่มสูงขึ้น สิบถึงสิบห้า เท่า สร้างความไม่พอใจให้ประชาชนถึงขีดสุด ณ ตอนนั้น วลาดิเมียร์ เลนิน เป็นผู้นำของพรรคบอลเชวิก พรรคฝ่ายซ้ายในสภาโซเวียต เห็นเป็นโอกาสดีที่จะปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นมาปฏิวัติ เลนินผู้นำปฏิวัติได้ชูคำขวัญเพื่อสันติภาพ ที่ดิน ขนมปัง หมายความว่า สันติภาพ คือ ชาวรัสเซียไม่ต้องการสงคราม ที่ดิน คือ ต้องการอิสรภาพในการครอบครองที่ดิน ในการทำมาหากิน ขนมปัง คือ แสดงความอดอยากอย่างมากของชาวรัสเซีย ชาวรัสเซียเมื่อได้ฟังก็อยากที่จะล้มล้างรัฐบาลเฉพาะอย่างมาก ตุลาคม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เลนินตัดสินใจทำการปฏิวัติล้มล้างการปกครองของรัฐบาลเฉพาะได้สำเร็จ ความสำคัญของการปฏิวัติ เกิดสหภาพโซเวียต ทำให้รัสเซียกลายเป็นประเทศแม่แบบของการปฏิวัติสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ เป็นประเทศแรกของโลก ที่นำแนวคิดนี้มาใช้ในประเทศได้สำเร็จ และเป็นแม่แบบของการปฏิวัติของจีนในเวลาต่อมา